สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆมาคุยกัน คือเรื่องของการพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยทำยังไงให้มันแบบปราศจากอคติหรือความลำเอียง เรามีเอ่อเนื้อหาดีๆสองชิ้นเลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยมาจากคำสอนโดยตรงเลย เรียกว่าคติและอคติสูตร เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า กับอีกชิ้นหนึ่งคือมิติแห่งอคติ อันนี้จะมองในอีกมุมหนึ่ง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อลองมาสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญจากทั้งสองแหล่งนี้ดูนะครับ ว่าจะช่วยให้เรามองอะไรอะไรได้เที่ยงธรรมขึ้นยังไงบ้าง งั้นเราเริ่มที่คติและอคติสูตรก่อนเลยดีไหมครับ เนื้อหานี้เหมือนจะชี้ไปที่หลักการสำคัญเลยใช่ไหมครับว่า การจะเข้าใจอะไรตามจริงเนี่ยมันต้องเริ่มยังไง
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ หัวใจหลักๆเลยนะคะก็คือการทำความเข้าใจคำว่าคติกับอคติตามความหมายในพระสูตรเนี่ยนะคะ คือคติเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่แบบทางไปหรืออะไรทำนองนั้นนะคะ แต่ท่านหมายถึงแนวโน้มของจิตใจเรา ส่วนอคตินี่คือชัดเลยค่ะ ความลำเอียง ซึ่งในพระสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้มีสี่อย่างหลักๆนะคะ ก็คือลำเอียงเพราะรักหรือฉันทคติ
อ๋อ ครับครับฉันทคติ
ค่ะ แล้วก็มีลำเอียงเพราะชัง อันนี้คือโทสาคติ แล้วก็ลำเอียงเพราะไม่เข้าใจหรือว่าเขลาไปก็คือโมหคติ และสุดท้ายลำเอียงเพราะความกลัว อันนี้ภยาคติค่ะ สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันเหมือนกับเป็นแว่นตาสีต่างๆ ที่เอิ่มทำให้เรามองเห็นโลกหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเพี้ยนไปจากความจริงได้
โห ฟังดูแล้วการที่มองว่าคติเป็นแค่แนวโน้มเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ความลำเอียงแบบสุดๆไปเลย แต่แค่ใจเราเอ็นเอียงไปนิดๆหน่อยๆ เพราะชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็เอ่อถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้การมองของเรามันไม่ตรงแล้วใช่ไหมครับ แล้วในพระสูตรนี้ท่านให้แนวทางจัดการกับมันยังไงบ้างครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ พระสูตรจะเน้นไปที่การรู้ทันค่ะ คือรู้ทันไอ้เจ้าแนวโน้มและความลำเอียงต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจเราเนี่ยแหละค่ะ พอเรารู้ทันแล้วเนี่ยเอ่อเราก็จะสามารถวางใจให้มันเป็นกลางๆได้ คือไม่ตัดสินสิ่งต่างๆ ไปตามแรงขับของความชอบ ความชัง ความไม่รู้ หรือความกลัว มันคือการฝึกสติแล้วก็การวางอุเบกขา เพื่อเปิดทางให้ปัญญามันทำงานได้เต็มที่นะคะ จะได้เห็นตามความเป็นจริง
อ๋อ ครับครับ การรู้ทันตัวเองนี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญ แต่ว่าทีนี้พอเราลองมาดูเนื้อหาจากมิติแห่งอคติบ้างนะครับ เหมือนจะเจอประเด็นที่มัน ซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง เพราะดูเหมือนจะเน้นไปที่อคติในแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
ถูกต้องเลยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เชื่อมกันได้น่าสนใจมาก คือมิติแห่งอคติเนี่ยเขาชี้ให้เห็นถึงอันตรายของอคติอีกประเภทหนึ่ง ที่มันอาจจะฝังลึกอยู่ หรือที่บางทีเขาเรียกว่า unconscious bias อะค่ะ คืออคติที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะแสดงมันออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ เช่นแบบการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลย หรือบางทีก็การเลือกรับฟังแต่ข้อมูลที่มันตรงกับความคิดเดิมของเราอยู่แล้ว พวกนี้มันทำงานเหมือนเป็นโปรแกรมเบื้องหลังความคิดเราตลอดเวลาเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเอ่อจิตใจเรามันมีกับดักซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ย ที่เราอาจจะเผลอไปติดกับมันได้ง่าย ๆ เลยโดยไม่รู้ตัว แล้วทีนี้การที่เราพยายามทำตามหลักในพระสูตรคือ รู้ทัน แล้วก็วางใจให้เป็นกลางเนี่ย มันจะช่วยจัดการกับอคติที่เราไม่รู้ตัวพวกนี้ได้ด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันเป็นคนละเรื่องกันไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วมันเสริมกันนะคะ ไม่ใช่คนละเรื่องเลย คือการฝึกรู้ทันตามแนวทางพระสูตรเนี่ย มันเหมือนกับการสร้างเซ็นเซอร์ หรือเครื่องตรวจจับในใจเราให้มันไวขึ้น พอเราฝึกมองเข้ามาในใจเราบ่อยๆ สังเกตความคิด ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นพวกแนวโน้ม หรือความเอ็นเอียงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันซ่อนอยู่ได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยก็ตาม คือมิติแห่งอคติเนี่ยช่วยทำให้เราตระหนักว่าเออมันมีนะ อคติที่ซ่อนอยู่นะส่วนพระสูตรก็ให้เครื่องมือเราในการตรวจจับแล้วก็จัดการกับมันเมื่อเราเห็นมันแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าทั้งสองแหล่งข้อมูลนี้จริง ๆ ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย ก็คือว่าความเที่ยงธรรมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แบบอยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองได้ แต่เป็นผลมาจากการที่เราต้องฝึกฝน ต้องสำรวจใจตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งการรู้เท่าทันอคติที่มันชัดๆอยู่แล้ว แล้วก็พยายามส่องให้เห็นถึงอคติที่มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกๆด้วย
ใช่เลยค่ะ สาระสำคัญที่เราได้จากการพิจารณาเนื้อหาทั้งสองชิ้นนี้ก็คือแบบนั้นเลย การเดินทางไปสู่ความเข้าใจที่มันเที่ยงธรรมจริง ๆ เนี่ย มันเริ่มจากการตระหนักรู้ถึงคติและอคติ ทั้งเราที่อาจจะรู้ตัวอยู่แล้ว และที่อาจจะยังไม่รู้ตัว ซึ่งมันอยู่ในใจเราเองนี่แหละค่ะ การยอมรับก่อนเลยว่า เออ เราทุกคนเนี่ยมันมีแนวโน้มพวกนี้อยู่นะ อันนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับ สรุปได้ดีมากๆครับทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ว่าการพิจารณาธรรมหรือเรื่องราวต่างๆ ให้มันเที่ยงธรรมเนี่ย มันต้องอาศัยความเข้าใจ แล้วก็การฝึกฝนภายในใจเราเองจริง ๆ
การตระหนักรู้ถึงคติและอคติที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในใจเราเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ ในการเดินทางไปสู่ความเข้าใจที่เที่ยงธรรม แล้วคำถามก็คือว่าเราจะเริ่มสร้างความไหว ในการสังเกตเห็นไอ้เจ้าแนวโน้ม หรือความเอ็นเอียงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันเกิดขึ้นในความคิด ในคำพูดหรือการกระทำของเราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะเริ่มได้ยังไง เพื่อที่เราจะได้รู้ทันมัน ก่อนที่มันจะพาเราไปสู่การตัดสินใจที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้นะ